นี่นะครับถ้าท่านใดอยากจะไปเสริมสิริมงคลช่วงปีใหม่นะครับนั่งเรือกันฟรีเลยนะครับไหว้พระเก้าวัดนะครับสวัสดีครับผม Tanai IT นะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้นะครับผมได้รวบรวมของขวัญปีใหม่ปีหกเก้าของรัฐบาลท่านอนุทินนะครับรอบนี้เป็นชุดที่สองแล้วนะครับสำหรับชุดแรกนะครับก็เป็นของขวัญปีใหม่กระทรวงพมนะครับแต่ชุดนี้จะเพิ่มมาอีกสองกระทรวงนะครับมีทั้งมาตรการลดค่าครองชีพคนไทยสี่เดือนนะครับแล้วก็ยังมีมาตรการอื่นๆอีกนะครับเรียกได้ว่าของแถมของแจกของฟรีนี่เพียบเลยนะครับมีแม้กระทั่งนั่งเรือฟรีเพื่อไปไหว้พระเก้าวัดนะครับเดี๋ยวก็ไปรับชมกันให้จบเลยนะครับว่ามันมีของแถมของแจกของฟรีอะไรมั่งนะครับ สำหรับของขวัญชิ้นแรกนะครับมาจากข่าวไทยรัฐออนไลน์นะครับแจกของขวัญปีใหม่เคาะค่าไฟเหลือ สามจุดแปดแปด บาทต่อหน่วยงวดมกราคมถึงเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดร.พูลพัฒน์ ลีสมบัติไพบูลย์เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือสำนักงานกกพ.ในฐานะโฆษกคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานเปิดเผยว่ากกพ.ในการประชุมครั้งที่ สี่สิบสี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่ เก้าร้อยแปดสิบหก วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน หกแปด ได้พิจารณาข้อเสนอการปรับค่าไฟตามสูตรการปรับอัตราค่าไฟฟ้าโดยอัตโนมัติหรือค่า เอฟ ที นะครับประจำเดือนมกราคมถึงเมษายน หกเก้า ตามข้อเสนอของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.หน่วยละ สามจุดเก้าสี่ บาทเพื่อให้มีเงินคืนค่าภาระต้นทุนคงค้างหรือค่า เอ เอฟ ให้กับกฟผ. หกพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาทแต่ระหว่างการเปิดรับฟังความคิดเห็นของประชาชนนั้นบริษัทปตท.จำกัดมหาชนได้ปรับปรุงแนวโน้มราคาก๊าซธรรมชาติลดลงด้วยเหตุนี้กฟผ.จึงเสนอขอปรับลดอัตราค่าไฟฟ้าเป็นหน่วยละ สามจุดแปดแปด บาทเพื่อตอบสนองนโยบายรัฐบาลที่ต้องการลดค่าครองชีพให้กับประชาชนกกพ.จึงอาศัยอำนาจตามมาตรา หกสิบเจ็ด แห่งพรบ.การประกอบกิจการพลังงาน พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่กำหนดให้ผู้รับใบอนุญาตซึ่งหมายถึงกฟผ.เป็นผู้เสนออัตราค่าบริการให้กกพ.พิจารณาดังนั้นกกพ.จึงพิจารณาตามข้อเสนอใหม่ของกฟผ.ที่คำนวณค่า เอฟ ที ตามราคาก๊าซธรรมชาติที่ปตท.คาดว่าจะลดลงจากการที่ราคา แอล เอ็น จี ปรับจากอัตรา สิบสองจุดห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อล้าน บี ที ยู ลงมาเหลือ สิบเอ็ดจุดหก ดอลลาร์สหรัฐต่อล้าน บี ที ยู เป็นผลให้อัตราค่าไฟฟ้าที่กฟผ.เสนอมาในครั้งแรกหน่วยละ สามจุดเก้าสี่ บาท ปรับลดลงเหลือหน่วยละ สามจุดแปดแปด บาท อันนี้ยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ โดยคิดเป็นอัตราค่า เอฟ ที สำหรับเรียกเก็บในงวดประจำเดือนมกราถึงเมษาปี หกเก้า ลดลงจากเดิม สิบห้าจุดเจ็ดสอง สตางค์ต่อหน่วย เป็น เก้าจุดเจ็ดสอง สตางค์ต่อหน่วย ดร.พูลพัฒน์กล่าว ดร.พูลพัฒน์กล่าวเพิ่มเติมว่าพิจารณาค่าไฟฟ้าบนพื้นฐานของกฎหมายและเป็นไปตามหลักวิชาการพร้อมกับคำนึงถึงวินัยทางการเงินควบคู่ไปด้วยโดยการพิจารณาครั้งนี้อาศัยข้อมูลประมาณการต้นทุนเชื้อเพลิงล่าสุดจากกฟผ.และปตท.รวมถึงข้อเสนอการปรับลดภาระค่า เอ เอฟ ตามหนังสือกฟผ.ลงวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้ พันห้าร้อยหกสิบแปด ประกอบการพิจารณาเพื่อให้การกำกับดูแลยังคงรักษาสมดุลระหว่างเสถียรภาพและความมั่นคงระบบไฟฟ้าและภาระค่าใช้จ่ายด้านพลังงานของประชาชนกกพ.จะติดตามสถานการณ์ราคาเชื้อเพลิงและภาระต้นทุนคงค้างของกฟผ.อย่างใกล้ชิดต่อไปอันนี้เป็นของขวัญปีใหม่ชุดที่สองชิ้นแรกนะครับ และนี่ก็เป็นของขวัญอีกชุดนะครับอันนี้ไม่ได้ชิ้นเดียวนะครับมาเป็นชุดนะครับข่าวนี้มาจากกรมประชาสัมพันธ์โดยตรงนะครับก็คือเป็นกรมของรัฐบาลนั่นเองนะครับพิพัฒน์เปิดชุดของขวัญปีใหม่คมนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มอบสามความสุขใหญ่ เอช เอ็น วาย ให้คนไทยครบทั้งอุ่นใจสะดวกและปลอดภัยทั่วประเทศเป็นข่าวของวันที่ สิบ ธันวาคม หกแปด นะครับวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายพิพัฒน์ รัชกิจประการรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.มีมติรับทราบของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จากกระทรวงคมนาคมภายใต้แนวคิด เอช เอ็น วาย สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า Happiness of All Network of Care Year of Safety โดยมีนางสาวมาริกาจีระพันวานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม นายชยธรรม พรหมสอน ปลัดกระทรวงคมนาคม และผู้บริหารทุกหน่วยงาน ร่วมกันจัดมาตรการลดค่าใช้จ่าย เพิ่มทางเลือกการเดินทาง และมอบของที่ระลึกแทนคำขอบคุณประชาชนที่ใช้บริการระบบคมนาคมของรัฐตลอดทั้งปี ชุดของขวัญปีใหม่นี้ครอบคลุมทั้งถนน รถไฟ รถไฟฟ้า รถโดยสาร เรือ และการเดินทางทางอากาศแบ่งเป็น สาม กลุ่มมาตรการหลักๆ ดังนี้ S Happiness of All เดินทางอย่างมีความสุขทุกเส้นทาง กรมเจ้าท่าร่วมกับบริษัทไทยสมายโบ๊ทจำกัด จัดล่องเรือไหว้พระเก้าวัดรับปีใหม่ ด้วยเรือไฟฟ้า My Smart Ferry สำหรับประชาชนโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย นี่นะครับ ถ้าท่านใดอยากจะไปเสริมสิริมงคลช่วงปีใหม่นะครับ นั่งเรือกันฟรีเลยนะครับไหว้พระเก้าวัดนะครับ กรมการขนส่งทางบกหรือขบขยายเวลารับชำระภาษีรถประจำปีผ่าน Drive to for Tax และขยายเวลารับลงทะเบียนรถจักรยานยนต์สาธารณะในกรุงเทพให้ผู้ขับขี่เข้าสู่ระบบป้ายเหลืองถูกต้องสำหรับกรมทางหลวงนะครับหรือทลยกเว้นค่าธรรมเนียมผ่านทางมอเตอร์เวย์หมายเลข เจ็ด และ เก้า ในช่วงปีใหม่นี่นะครับที่ผมไฮไลท์เขียวๆพวกนี้นะครับคือที่ได้รับของฟรีนะครับเปิดใช้ชั่วคราวทางหลวงพิเศษหมายเลข หก หรือ เอ็ม หก บางปะอินนครราชสีมาเพื่อลดความหนาแน่นบนถนนมิตรภาพและจัดคูปองส่วนลดค่าผ่านทางทางยกระดับดอนเมืองโทเวนี่นะครับถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับลดราคานะครับผมก็จะไฮไลท์เป็นสีเหลืองๆนะครับการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.เพิ่มขบวนรถพิเศษในสายเหนืออีสานใต้รองรับการเดินทางกลับภูมิลำเนาและท่องเที่ยวพร้อมเปิดให้จองตั๋วล่วงหน้าผ่านระบบ D-Ticket การทางพิเศษแห่งประเทศไทยหรือกทพ.ยกเว้นค่าผ่านทางทางด่วนหลากหลายสายทั้งบูรพาวิถีกาญจนาภิเษกเฉลิมมหานครศรีรัตน์และอุดรรัตยาสำหรับตรงนี้ฟรีนะครับการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.ขยายเวลาเดินรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงินสายสีม่วงสีเหลืองสีชมพูต่อเนื่องถึงเช้ามืดวันปีใหม่ องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขสมก.เพิ่มเที่ยวรถและขยายเวลาเดินรถสายที่เชื่อมงานสวดมนต์ข้ามปีวัดสำคัญสถานีขนส่งสถานีรถไฟและสนามบินสถาบันการบินพลเรือนหรือสบพ.จัดโครงการ ซี เอ ที ซี Park and Go เปิดให้จอดรถฟรีช่วงเทศกาลโดยลงทะเบียนผ่านระบบออนไลน์บริษัทขนส่งจำกัดหรือบขส.จัดโปรโมชั่นไปก่อนกลับทีหลังลดค่าโดยสาร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับผู้จองตั๋วผ่านช่องทางออนไลน์ท่าอากาศยานทอท.จัดที่จอดรถฟรีในสนามบินสังกัดทอท.พร้อมกิจกรรมปีใหม่แจกของที่ระลึกน้ำดื่มชุด travel kit และตุ๊กตาน้องใส่ใจให้กับผู้โดยสารอันนี้แจกฟรีนะครับบริษัทรถไฟฟ้ารฟท.จำกัดหรือ Airport Rail Link นะครับขยายเวลาเปิดให้บริการถึงเวลาตีสองคืนส่งท้ายปีเก่าและจำหน่ายบัตรเหมาจ่ายเจ็ดวันสำหรับนักเรียนนักศึกษาสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยหรือกพท.ประสานหกสายการบินไทยลดราคาค่าโดยสารจากเพดานสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในเส้นทางยอดนิยมพร้อมเพิ่มเที่ยวบินและที่นั่งรองรับการเดินทางช่วงปีใหม่ N Network of Care ดูแลใส่ใจอย่างเป็นระบบและทั่วถึงในมิติการดูแลประชาชนกระทรวงคมนาคมมอบของขวัญผ่านเครือข่ายบริการทั่วประเทศโดยกรมการขนส่งทางบกจัดศูนย์อาชีวะอาสาร่วมด้วยช่วยประชาชนกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ จุดตั้งศูนย์คุ้มครองผู้โดยสารรถสาธารณะและเปิดแอป คิว Light ให้ตรวจข้อมูลคนขับแท็กซี่และร้องเรียนได้ทันทีขณะที่กรมทางหลวงเปิดจุดพักรถและจุดกางเต็นท์ฟรีมีน้ำดื่มห้องน้ำหน่วยช่วยเหลือรถเสียตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและแนะนำให้ใช้แอป Highway Traffic ตรวจสภาพจราจรส่วนกรมทางหลวงชนบทเปิดสายด่วน หนึ่งหนึ่งสี่หก ดี ดี อาร์ Contact Center ให้ข้อมูลและประสานช่วยเหลือตลอดทั้งวันคืนนี่นะครับผมเพิ่งรู้นะครับว่ามีแอป Q-Light นะครับสามารถตรวจเช็คข้อมูลคนขับแท็กซี่แล้วก็ถ้าจะร้องเรียนก็สามารถร้องเรียนกันในแอปได้เลยนะครับเพิ่งรู้ก็ตอนทำคลิปนี้นะครับสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งจราจรหรือสนขนะครับให้บริการแอปนำทางชื่อภาษาอังกฤษนี้ตรงตัวเลยนะครับว่านำทางนะครับวางแผนการเดินทางด้วยขนส่งสาธารณะและถนนในกรุงเทพปริมณฑลการรถไฟแห่งประเทศไทยแจกถุงรถไฟรักโลกจากวัสดุรีไซเคิลเป็นของขวัญปีใหม่การทางพิเศษแห่งประเทศไทยตั้งศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจหรือวอลลุ่มและสายด่วน หนึ่งห้าสี่สาม บริษัทขนส่งจำกัดจัดโครงการพนักงานอาสาพาผู้โดยสารกลับบ้านที่หมอชิดสองและบริษัทรถไฟฟ้ารฟท.จำกัดสายสีแดงแจกกระเป๋าเลดไลน์รักโลกรณรงค์ให้ประชาชนหันมาใช้ถุงผ้า Y Year of Safety ปีแห่งความปลอดภัยบนท้องถนนและทุกการเดินทางด้านความปลอดภัยกรมการขนส่งทางบกเข้มงวดตรวจความพร้อมรถโดยสารและคนขับในเส้นทางหลักจัดกิจกรรมตรวจรถฟรีขับขี่ปลอดภัยทั่วประเทศและอบรมหลักสูตรขับรถบรรทุกและรถลากจูงเพื่อยกระดับมาตรฐานผู้ขับขี่กรมทางหลวงชนบทลาดตระเวนตรวจจุดเสี่ยงติดตั้งป้ายเตือนไฟกระพริบราวกันตกและซ่อมบำรุงเส้นทางต่อเนื่องการรถไฟแห่งประเทศไทยตั้งศูนย์ปลอดภัยทั่วประเทศรับแจ้งเหตุและประสานงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงการท่าเรือแห่งประเทศไทยจัดป้ายรณรงค์ความปลอดภัยในพื้นที่ท่าเรือการทางพิเศษแห่งประเทศไทยตั้งหน่วยบริการประชาชนที่ด่านสำคัญรอบกรุงเทพดูแลจราจรและกวดขันรถที่ฝ่าฝืนกฎบนทางด่วนส่วนบริษัทขนส่งจำกัดเปิดบริการตรวจสภาพรถฟรีที่ศูนย์ซ่อมบำรุงรังสิตตรวจระบบเบรกยางระบบไฟและของเหลวสำคัญเพื่อให้ประชาชนเดินทางกลับบ้านอย่างมั่นใจ นายพิพัฒน์กล่าวทิ้งท้ายว่าของขวัญปีใหม่ชุดนี้สะท้อนเจตนารมณ์ของกระทรวงคมนาคมที่ต้องการให้คนไทยเดินทางอย่างมีความสุขปลอดภัยและอุ่นใจมีรัฐอยู่เคียงข้างตลอดทุกเส้นทางทั้งจากมาตรการลดค่าใช้จ่ายการเพิ่มความสะดวกในการเดินทางที่จอดรถฟรีรถเรือรถไฟรถไฟฟ้าเสริมพิเศษรวมถึงของที่ระลึกต่างๆเช่นตุ๊กตาถุงผ้ากระเป๋ารักโลกน้ำดื่มและ travel kit ซึ่งล้วนเป็นสัญลักษณ์แห่งความห่วงใยที่กระทรวงคมนาคมตั้งใจที่จะมอบให้กับพี่น้องประชาชนในช่วงปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้อย่างครบถ้วนนี่นะครับเรียกว่าจะมีผู้ที่ได้ใช้ประโยชน์จากของขวัญปีใหม่ชุดนี้น่าจะหลายสิบล้านเพราะว่ามันเยอะมากนะครับต้องเรียกได้ว่าของขวัญปีใหม่ชุดสองนี้มีทั้งลดแลกแจกแล้วก็แถมเลยนะครับสำหรับของขวัญปีใหม่รัฐบาลท่านอนุทินนะครับ